ฮัลโหลทุกคน นี่ ผมจะพามาดูโฟกัสอ่าโฟกัสก่อน พามาดูที่พักที่ผมพักวันนี้ Love Beach Hotel เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ และทางลงสะพานมอญหรือสะพานไม้ อยู่ตรงนู้นนะครับ อันน่านี่มุมด้านหน้าเห็นไหม น้ำพงน้ำพุ และมีการตกแต่งแบบ เครื่องลายครามเครื่องลายคราม ให้ดูบรรยากาศ reception อุ้ยเกือบตกเกือบตกโอ้ย กล้องมีกระตุก เกือบตก นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนห้องพัก และตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งชิลพร้อมกับมีโซนห้องพัก มุมนี้ก็จะเป็นน้ำพุ แล้วพอหันมาฝั่งนี้ แม่น้ำจ้า ซึ่งเอาจริงๆ สะพานมอญอยู่นี่นะอยู่นี่ แต่เราไม่สามารถเห็นได้เพราะว่า มีต้นไม้บัง สะพานมอญยาวๆไปอยู่นู่นเลย ไปดูกันเอ้า เดี๋ยวผิด นี่ ทางลงที่ถูกต้องคือทางนี้ ฮันน่าบรรยากาศ แม่น้ำด้วยไงล่ะนี่คือห้องพักที่ผมพักอยู่คืนนี้ นี่เข้ามาในห้องแล้วดูดูการตกแต่ง เป็นสไตล์ loft ซึ่งของวางละเกะละกะมากเพราะว่าผมเป็นคนวางเอง โอ้โห ใบบัวใบบัว ห้องมันจะแบบมืดๆนิดนึงนะ เพราะดูข้างบนเนี่ย จะเป็นไฟประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนมักจะหาที่ให้ดีที่สุดนั่นก็คือห้องน้ำ มาดูห้องน้ำที่นี่สิ เป็นสไตล์ loft อาบแบบ เกือบจะเป็น rain shower ก็คือฝักบัวนั่นเองก็ฝักบัวก็แค่ฝักบัวเออแค่นี้แหละ โอเค นอนครับ ถึงเวลาพักผ่อน หมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างครับ แม้กระทั่งเรามาที่สังขละบุรีนะเราก็จะหาหมูกระทะกินแล้วก็ไป search Google Map นะครับแล้วเราก็เจอร้านนี้ อาเลเลนะครับ หมูกระทะที่เหมือนคาเฟ่และวิวสวยมากเดี๋ยวลองเข้าไปดูเขาบอกว่าจะเป็นวิวแบบทุ่งนานะถ้ามาอากาศช่วงหน้าหนาวผมว่าน่าจะดีแต่ช่วงนี้หน้าฝน ก็น่าจะดีเหมือนกันเพราะหมูกระทะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปครับ นั่งชั้นในสุดเลยดีกว่า
I can't see the end, but we'll see it through.
มาแล้วครับหมูกระทะของเรานะครับ ชุดนี้เป็นชุดใหญ่สี่ร้อยกว่าบาท ลุยเลยดีกว่าในนี้ก็จะมี หมูกระทะ น่าจะเป็น สามชั้นเบคอนไม่ใช่อะไรนะ สามชั้น หมูนุ่มมะมีไส้ด้วยเว้ย แล้วก็จะมีพวกแบบอาหารทะเลนิดหน่อยปลาหมึกปลาหมึกกรอบกุ้ง ปูอัดนับเป็นอาหารทะเลไหมปูอัดนับเป็นอาหารทะเลไหมครับล้อเล่น เริ่มต้นอันแรกเราก็ต้องเอามันหมูลงก่อน ตามสูตร เนี่ยเสียงเสน่ห์ของ หมูกระทะ อีก โอ้ยคราวนี้หนักเลยกระเด็นหนักเลยเว้ย วางปั๊บติดปุ๊บ สุกปั๊บเลย มาแบบแรงมาก สุกเร็วมากเลยอ่ะคือเตามันร้อนเร็วอ่ะตอนนี้ ดีนะที่ไม่อาบน้ำมา ไม่อย่างนั้นสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ กลิ่นหมูกระทะเต็มหน้าครับตอนนี้
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly
ที่นี่รู้สึกว่าสังขะนะ ทำน้ำจิ้มเผ็ดอร่อยทุกร้านเลย ดี และน้ำเดือดเร็วมากเพราะไฟแรงมาก นี่แล้วดูกุ้งดิ ส้มๆเลยส้มๆ เสี้ยนตำ เสี้ยนตะเกียบตำนิ้ว ลองแบบไม่ไม่จิ้ม หมูกระทะไม่เคยทำให้ผิดหวัง ฟิน เด็ดตรงนี้เลย มันคือ วัตถุดิบที่ปกติร้านหมูกระทะไม่ค่อยเจอ ไส้หมู ในเมื่อมีไส้ที่เอามาใส่ หมูกระทะได้เราก็ต้องมีไส้ทอดนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูกัน อืมเนี่ยหนาไม่จิ้มนะดี ลองนี้จิ้มซอสพริก ดี และดูตอนนี้หมูกระทะเรากลายเป็นอาหารเกาหลีไปละ ใส่ไข่ไปเรียบร้อยละ ไอไออันเมนูที่ มีไข่อยู่รอบๆอ่ะกระทะ ไหนๆเขาให้ไข่มาไงเราก็เลยใส่เข้าไป นะ นี่แล้วดูไข่ผมเนี่ย ตอนเนี้ย มาแบบท่วมๆอย่างนี้เลยโอ้บรรยากาศโคตรดีอ้าวหันมามืดหมดเลย มืดหมดละ วิวทุ่งวิวทุ่ง ถือว่าดีนะที่มาทันก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะ ยังเห็นบรรยากาศวิวทุ่งอยู่ อย่างเดียวที่ผักที่กินนะครับก็คือนี้ ผักกาดกระหล่ำก็กินเออ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะเป็นคืนสุดท้ายที่สังขบุรีละ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะขับ รถกลับบ้าน ไปใช้ชีวิตจริง ที่กรุงเทพกลับไปทำงาน วันจันทร์ เหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนที่กลัววันจันทร์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ ทำงาน ประจำจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์หรือวันไหนก็แล้วแต่ สู้ๆนะครับแล้วก็หาเวลามาพักผ่อนแบบนี้ชาร์จพลังสักหน่อย แล้วเราก็จะกลับไปทำงาน แบบที่คิดถึงวันหยุดครับ เก็บความรู้ระหว่างกินหมูกระทะนะครับ ผมเคยอ่านไปเจอมาเขาบอกว่าตะเกียบเนี่ยระหว่างการคีบ หมูดิบ กับหมูสุกที่เอากินเข้าปากห้ามใช้ร่วมกันเพราะว่าขณะที่เราใช้ตะเกียบเนี่ยในการคีบหมูดิบแบบเนี้ย แล้วก็วางไว้บน กระทะแบบเนี้ย เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาตะเกียบเนี้ย มาคีบหมูสุกกินเข้าปากเนี่ย อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ มันจะมีพวกเชื้อโรคมีพวกพยาธิอยู่แต่ว่า ด้วยความเป็น พวกเรา <laughs> กลัวแบบ มันไม่ทันใจไงก็เลยใช้ตะเกียบอันเดียวกันเนาะแต่ยังไงก็อยากจะมาเตือนทุกๆคนว่าถ้ามีโอกาสถ้าเลี่ยงได้ถ้ามีที่คีบเนี่ยก็ควรจะใช้ที่คีบไม่ควรจะใช้ตะเกียบอันเดียวกันคีบทั้งหมูสุกและหมูดิบ จบข่าวครับ
Dangerous times don't fly too high.